และอีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้หรือการศึกษานั้นมันไม่เพียงพอที่จะแก้ความขลาดและความเขลา การเปลี่ยนจาก ไสย มาเป็นพุทธ มันก็เลยยาก ที่นี้ปัญหาก็มีว่าเราจะเป็นพุทธบริษัทกัน สักเท่าไร คือให้ถูกต้อง จริงๆยิ่งขึ้นสักเท่าไร ถ้าต้องการความเป็นพุทธบริษัทที่สมบูรณ์ หลักเกณฑ์มันก็มีอยู่ว่าจะต้องละไสยศาสตร์โดยสิ้นเชิง โดยทั่วไปก็ละกันไม่ได้ สิ้นเชิง จึงมีอาการอย่างที่เรียกกันว่า พุทธ บนไสย นี้อยู่โดยทั่วๆไป เมื่อมองดู ในส่วน ชั้นนอกๆชั้นโลกโลก มันก็ พอจะเป็นไปได้ เรียกว่า อย่างมนุษย์ธรรมดาสามัญ มันก็เป็นไปได้ เหมือนกับที่คนชอบกินยาระงับปวดนี่ ชั่วคราว มากกว่าที่จะไปรักษากันจริงๆจังๆ ให้หายโรคโดยเด็ดขาด แต่แล้วความมุ่งหมายของพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ ทรงประสงค์เพียงเท่านี้ ท่านต้องการจะให้ละ เรื่อยไป จนกว่าจะถึง จุดหมายปลายทาง คือเป็นพุทธบริษัทผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ได้เต็มที่ นี่แหละคือข้อที่เราจะต้องนึกถึงกันในเวลานี้ ว่าความเป็นพุทธบริษัทของเรามัน ยังมืดมัวเศร้าหมองหรือว่ายังครึ่งครึ่งกลางกลาง หรือว่าแจ่มกระจ่างแล้ว ทีนี้เราก็จะได้ดูกันถึงการที่ว่าเราจะค่อยๆเปลี่ยนให้มันดีขึ้นอย่างไรหรือว่าจะค่อยๆละให้มันถึงที่สุดได้อย่างไร สิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ไม่อยู่ในอำนาจแห่งเหตุผลและเชื่อสิ่งภายนอก ส่วนสิ่งที่เรียกว่าพุทธศาสตร์นั้นเป็นสิ่งที่อยู่ในอำนาจแห่งเหตุผลเป็นไปตามอำนาจของเหตุผล แล้วก็เชื่อ ภายในคือเชื่อตัวเอง เชื่อเหตุผลเชื่อสติปัญญาเชื่อสิ่งที่ได้ประสบมาแล้ว ในชีวิตของตนในทางที่เป็นเหตุผล นั่นจึงเป็นคู่ตรงกันข้าม ที่ว่าพุทธบริษัทเชื่อ เหตุผลหรือเชื่อตัวเองนี่ กินความหมายกว้างไปถึงกับว่า ไม่ต้องเชื่อแม้แต่พระพุทธเจ้า ข้อนี้บางคนจะฟังแล้วสะดุ้ง หรือเห็นว่ามันขัดขวางกัน พระพุทธเจ้าท่านสอนไม่ให้เชื่อท่าน หมายความว่าไม่ให้เชื่อด้วยเหตุสักว่าท่านพูด จะต้องมี ความรู้ความเห็นความเข้าใจของตัวเอง ว่ามัน ถูกต้องหรือมันจริงหรือมันตรง ตามที่ท่านพูด ท่านตรัสท่านสอน แล้วจึงจะเชื่อ พระสาวกเช่นพระสารีบุตร ก็ทูลยืนยันกับพระพุทธเจ้าอย่างนี้ สมตามที่พระพุทธเจ้าท่าน ทรงต้องการ ให้เชื่อกันอย่างนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมมีความเห็นว่าพระพุทธเจ้าท่านคงจะทรงเล็งเห็น ในข้อที่ว่า ให้ความจริงมันสอนหรือให้ธรรมชาติมันสอนนั่นแหละ มันจึงจะได้ผลหรือดีกว่าคนสอน คนสอนก็ว่าคนบุคคลสอนซึ่งกันและกันนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีหรือไม่มีประโยชน์ แต่ถ้ามันเชื่อเพียงสักว่าได้ฟังเขาพูดได้ฟังเขาสอนและเชื่ออย่างนี้มันตายด้าน มันติดตันอยู่ที่นั่น มันต้องเอาไปคิดไปนึก <coughs> จนเข้าใจ และยิ่งกว่าเข้าใจคือเห็นแจ้ง แล้วมันก็เป็นความเชื่อขึ้นมาเองทันที จากภายใน อย่างนี้เรียกว่าเชื่อตัวเอง หรือเชื่อ สิ่งที่มีอยู่จริงในภายใน ปรากฏอยู่ชัดเจน อย่างนี้เขาเรียกกันว่าเชื่อตัวเองไม่เชื่อผู้อื่น พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงขอร้องอย่างนี้ ให้ธรรมชาติแห่งความจริงมันสอน เช่นเมื่อเราไม่มีกิเลสจิตว่างไปจากกิเลสชั่วขณะ มันมีความรู้สึกอย่างไรสบายอย่างไร ก็ให้สิ่งนั้นน่ะมันปรากฏขึ้นในใจแล้วสอน อย่างที่เรียกว่าเป็นหลักเป็นฐาน ความเชื่อนั่นมันเป็นความเชื่อที่แท้จริง ไม่ใช่เชื่ออย่างหลับตา มันเป็นการเชื่อของความ เข้าใจ ในชั้นแรก แล้วก็ยิ่งกว่าเข้าใจคือรู้แจ้งซึมซาบอยู่ในใจ เป็นสักขีพยานอยู่ในใจ นับว่าเป็นความเชื่อที่ถึงที่สุดเป็นความ เป็นญาณหรือเป็นความรู้ ไปในตัวมันเอง ในตัวความเชื่อนั่น มันเป็นสิ่งเดียวกันเสีย สำหรับความเชื่อในขั้นต้นๆที่เราจะต้องได้ยินได้ฟัง แล้วสนใจให้เอาไป คิดไปนึกไปพิสูจน์อย่างนี้ยังไม่เรียกว่าความเชื่อก็ได้ เพราะว่าเรายังไม่ปลงความเชื่อลงไป ในสิ่งที่สักว่าได้ยินได้ฟัง ต่อเมื่อมีความเข้าใจแล้วเลยไปถึงความเห็นแจ้งแทงตลอดแล้วไอ้ความเชื่อมันก็ปลงลงไปเอง ก็เรียกว่ามีความเชื่อ มีพุทธบริษัท มีวิธี ศึกษาและเชื่อ ของ ตนอย่างนี้ ซึ่งไม่เหมือนกับวิธีการของคนพวกอื่นก็ได้ ซึ่งบางพวกมักจะเอาแต่ความเชื่อเป็นเบื้องหน้า อย่างนี้เราถือว่ามันพ้นสมัยแล้ว มันเป็นสมัยของไสยศาสตร์ ขึ้นเลยไปถึงสมัยตาบูแต่บรมโบราณ ดึกดำบรรพ์โน่น มันถือว่าพ้นสมัยแล้ว